สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาตกปลาหน้าดินนะครับ ย้ายหมายใหม่ครับมื้อนี้ นี่ครับ เหยื่อก็เตรียมเรียบร้อยครับ หอยไส้เดือนคือเก่า เที่ยวก่อนนี่เฮาไปพุ่นครับ ตรงสะพานพุ่น เที่ยวนี้ลงมาไกลอยู่ครับ ลองย้ายหมายใหม่เบิ่งเนาะ เผื่อมีปลากิน เบ็ดเฮามื้อนี้ก็เจ็ดคันคือเก่าครับ คันน้อยคันนี้ก็ตกเป็นไส้เดือนครับ เหมือนเดิม ที่เหลือก็ตะกร้อหน้าดินหมด มาลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ครับผมเรียบร้อยครับพี่น้อง ตีลงไปหมดเลยเนาะ ก็มาลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้เปิดหมายใหม่นะครับ บ่ทันมีไผมาตกนี่จักเทื่อดอก เพิ่นก็เพิ่งกู้มองไปคือกันที่เพิ่นพายเรือมา <laughs> ผมก็ถ่าอยู่แป๊บหนึ่งอยู่เมื่อกี้ บ่เป็นหยังครับ จั่งใดก็สิบ่ได้จักแต้มแน่บ่ ติดตามครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง ถูกโจมตีแล้ว <laughs> เพิ่งลงเบ็ดแล้ว จักสิว่าแนวใดเนาะครับ เอาต่างไปต่างหากิน นี่ครับบรรยากาศรอบๆเฮาครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าฝายครับเป็นปากห้องของห้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบ7 โมงเช้าแล้วล่ะครับ มีจักแต้มบ่น้อมื้อนี้เปิดหมายใหม่ ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ ครับพี่น้อง ผมเอามาเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้ครับ กินเสย <laughs> จะกินแต่ยามใดก็บ่ฮู้ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับแต้มแรกปลาย่อน คือยังมีอาการอยู่ครับพี่น้อง ขั้นที่3เงียบไปเลยครับพี่น้อง ตอดอยู่เมื่อกี้นี่สงสัยตอดไส้เดือน ปลาตัวหน่อยไปจัก ถ้ารุ่นต่อครับ เพิ่งเช้าๆอยู่ดอก เรือดูดทรายครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับยังเงียบอยู่ เอาแหละออกมาก็ได้อยู่บ่เนาะ หลุดครับพี่น้อง มาหลุดตอนสิฮอดนี่โอ้เสียดายครับ ปลาหมานตัวแรก ผมกำลังสิว่าสิเปลี่ยนเหยื่อครับเมื่อกี้ เห็นมันเงียบเนาะ ชั่วโมงกว่าละ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อลงใหม่ก่อนครับ ครับพี่น้อง คันแรกฝั่งขวามือพี่ตอดอยู่ครับ แต่ดึงคอยแห้งครับ กระดิ่งบ่ดังเลย เนี่ยคันที่สองก็ตอด ตอดเรื่อยๆอยู่ครับ แต่หันบ่อยู่จักเทื่อ มันปลาน้อย เล่นไส้เดือนมั้งผมว่า ครับ คันแรกทางซ้ายครับ ดึงอยู่เมื่อกี้นี่สายหย่อนล่ะ บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ มาแล้วครับพี่น้อง เป็นปลากระมังครับ ใส่สวยอยู่ครับ เก็บครับผม ตอนนี้ก็10 โมงแล้วครับ ยังเงียบอยู่เนาะครับ เห็นปลากระมังตัวเดียว กับปลา ภาษากลางเอิ้นปลาสังขวาส แต่ว่าบ้านผมเอิ้นปลาย่อนนะครับ เรือดูดทรายก็แล่นตลอดเลยครับ ตัวนี้ตกไส้เดือน เอามาหยอดเล่น คุณครับเบ็ดเฮา ถ้าลุ้นเบิ่งอีกครับ เหลือเวลาอีก 2 ชั่วโมง ทรายเต็มลำเรือเลยครับ ครับ คันแรกทางขวาครับ เอาละครับ ครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ ปลากระมังคือเก่าครับ ตัวสวยอยู่ครับ แต่ว่าปลาบ่ค่อยเข้าเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วครับ เราเห็นปลากระมังแค่สองแต้มเนาะ กับปลาย่อนตัวหนึ่ง แต่ว่าผมปล่อยไปแล้วล่ะ ปลาย่อนมันตัวน้อย เบ็ดเฮาเงียบแฮงครับ หมายใหม่มันบ่ได้อ่อยนำ แต่ก็ถือว่ามีโตอยู่เนาะครับ สองแต้มก็โอเคแล้วล่ะ 11 โมงละ อีกจักคราวหนึ่งก็สิเก็บแล้วล่ะ ผมว่า ก็มีตอดตลอดอยู่ล่ะครับ แต่ว่ามันหาบ่ได้โตเนาะ หลุดไปก็มี ก็บ่ฮู้มันเป็นนำอิหยัง เบ็ดผมก็เปลี่ยนใหม่อยู่ เดี๋ยวรอบหน้าก็น่าจะมาอีกอยู่ครับ มาซ้ำเบิ่ง ถ้าลุ้นอีกจักครึ่งชั่วโมงเบิ่งเนาะครับ ครับ เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับพี่น้อง บ่มีเพิ่มเนาะ นี่แหละครับ ผลงานเฮาได้สองแต้มครับ ใส่สวยอยู่ครับ พอได้ทอด นี่ก็เป็นหอยลายครับ ผมเก็บ น้ำมันลดพอดี อันนี้เนี่ย สาหร่ายครับ จะเอาไปให้กุ้ง รอบหน้ามาใหม่ครับ เอาใหม่ บ่ยอมแพ้ครับ <laughs> ได้สองแต้มถือว่าโอเคเนาะ เฮาบ่ได้อ่อย สำหรับมื้อนี้ก็คือสิจบคลิปส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ